สวัสดีครับช่อง Akaram 15 นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการให้อาหารเจ้า ตุ๊กแกหางอ้วนนะครับ สิ่งที่ผมให้ก็คือเป็นสดิ้งนะครับ แช่แข็งนะครับ ผมก็เอามาจาก ตู้เย็นนะ แล้วก็มาแช่น้ำไว้ก่อนให้มันละลายความเย็นนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาไป ทำไงก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะแช่ตู้เย็นไว้นะครับ คือผมใส่ถุงเอาไว้เป็นแบบเซตๆอะ เซตละ1วันอะไรเงี้ยฮะถุงนึงก็1วัน เราจะได้ไม่ต้องเอามันออกมาทั้งหมดนะครับ เอามันออกมาแค่ที่จะใช้งานนะครับ เพื่อมาละลายน้ำนะครับ ไม่งั้นถ้าเราใส่รวมเป็นถุงใหญ่เนี่ย เวลาเราจะใช้งานเอาถุงใหญ่ออกมาแช่น้ำทีนึงอะ มันทำให้เสียได้นะ อันนี้เราก็ถ้าเราแยกไว้เนี่ย เวลาที่เราเอามาให้มันกินอะถุงอื่นมันก็ไม่กระทบกระเทือนถุงอื่นไง ถุงอื่นก็แช่เย็นต่อไปอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไงต่อนะ นะครับ มันเป็นสดิ้งต้มนะครับ แช่แข็งนะครับ เวลาเอามาละลายน้ำแข็งแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มนิ่มใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เอามาแช่น้ำร้อนนะครับ พักหนึ่งให้มันละลายน้ำแข็ง ให้หมดนะครับ เนี่ยพอ มันละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามันมา ซับกับทิชชู่นะครับ ให้มันแห้งแล้วก็ค่อยเอาไปให้เจ้าตุ๊กแกน้อยกินต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย
นี่ก็ วาดอะไรก็ไม่รู้
นี่นะครับ เราก็เอานะครับเจ้าสดิ้งนะครับ ที่แช่น้ำร้อนแล้วเนี่ยเอาออกมาวางบนทิชชู่นะ แล้วก็เอาทิชชู่ซับลงไปอีกนะครับ เป็นการซับให้มันแห้งนะ เพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันเปียกอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้แบบกลิ่นของมัน อาจจะเจือจางนะครับ ไม่เย้ายวนใจให้เจ้าตุ๊กแกมากินนะ ต้องซับให้แห้งๆหน่อยนะ ซับไว้ซับไว้นะครับ ซับเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปป้อนมันกัน อันนี้ก็เป็นบ้านของเจ้า Aladdin นะครับ นี่ผมใช้เลโก้ของลูกนะครับ มาต่อเป็นบ้านมันเพราะว่า ซื้อมันก็แพงไงครับ เราก็อาศัยสิ่งที่เรามีอยู่นะครับมานะครับ ทำให้เป็นประโยชน์นะ เพราะตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วนะครับ นี่เอาขึ้นมาเลย นี่บ้านเป็นอย่างนี้ นี่บ้านนะครับ ผมต่อให้มันเป็นเอียงๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ เผื่อเขาจะได้ขึ้นไปได้บนหลังคาได้นะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเตี้ย ฝั่งนี้ก็จะสูงนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง แล้วก็มีประตูทางเข้านี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านเป็นถ้ำที่ดีเลยเพราะมันได้น้ำหนักไง นะได้น้ำหนัก ถ้าเราไปซื้อที่เป็นถ้ำหลบที่เป็นสีดำๆถูกๆอ่ะ100 กว่าบาท มันก็ไม่ถูกนะก็แพงนะ100 กว่าบาท มันก็จะเบานะ เวลาที่เจ้าตุ๊กแก ขยับเขยื้อนตัวเนี่ย บ้านมันก็จะเขยื้อนไปด้วยนะ ผมก็เลยใช้เป็นแบบที่มีน้ำหนักแบบเนี้ย หนักดีนะ มา นี่คือเจ้า Aladdin ไม่ได้กินอาหารมาน่าจะตั้งแต่วัน อังคารแล้วมั้งนี่อันนี้ก็3 วันแล้วแต่ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวไงเขาก็อาจจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่มาเรามาป้อนกันดีกว่านะ เอามาดูไหมลูก จ้ะ ไม่รู้ว่าป้อนเขาจะกินไหมนะหรือว่าต้องวางกับพื้นไม่แน่ใจลองดูก่อนอุ้ยตก นี่คือตัวที่1นะครับสดิ้งอ้าวมันตก มันป้อนดูนะกินเปล่า แล้วดีละแล้วดีละ กินไหม งำสิเฮ้ยอุ้ยหูกินแล้วตกใจหมดเลย มันฉกเข้าไปแล้ว พ่อตกใจเหมือนป้อนฮอนฟอกสมัยก่อนเลยมันก็จะมากินอย่างนี้แหละ
แค่เอาไปแผ่นไปเลยนะ น้องน่ารัก
งั้นเอาถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อย ถ่ายตัวเขานะครับเขากินเราต้องรีบป้อนเดี๋ยวเขาจะเลิกกิน ตัวสอง อุ้ยเขากินอะไรไหมเห็น ไหมมีสะบัดด้วย งับงับงับสองตัวแล้วนะจำไว้นะสองตัว เราให้เขากินประมาณสัก8 ตัวแต่ช่วงนี้อากาศเขากินเก่งนะไปบินไปเฮ้ยตกน้ำทุเรศ ที่ไม่เคยติดตกน้ำเดี๋ยวขึ้นมาก่อน ตัวใหม่ไป คีบไม่ค่อยติดมันเลื่อนมา เขากินเก่งอ่ะเราก็ดีใจอู้หูคาบสฟอร์เสร็จไปด้วยเลยเขาเห็นเขากินได้เราตัวนั้นเดี๋ยวชุบให้มันแห้งก่อน
แล้วตัวนั้นอ่ะ
เห็นเขากินได้เราก็ดีใจนะครับ เนี่ยเวลาคนป้อนก็จะได้ มีความสุขนะกี่ตัวแล้วเมื่อกี้3 ตัวเนาะ3ตัวที่4 4 ตัว งับกระโดด งับนี่5นี่4 ตัว
สี่ตัวแล้ว
4 ตัวแล้วเฮ้ยแล้วมันจะเหลือพอให้จัสมินไหมเนี่ย ไม่เป็นไรน่าจะเหลือน่าจะพออยู่4 ตัว5 6 7 8
มีเก้า มีเก้า
งั้นให้อาดีกิน8 ตัวแล้วกัน นี่ตัวที่5นะ คือเราไม่รู้ไงครับว่ามันจะเราไม่รู้ครับว่ามันก็เขากินครั้งกี่ตัว เราก็ เลยกะผิดไปหน่อยดูมันคือให้เหลือดีกว่าให้ขาดนะครับเพราะว่าข้าวกินได้ แล้วก็ควรให้กินเยอะๆนะ เพื่อที่จะแบบเผื่อวันหลังเขาไม่กินอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งดินี่5
อยากเห็นน้องอ่ะ
ตัวแล้วนะต่อเป็นตัวที่6ตัวเล็กบ้างตัวเล็กบ้าง
ตัวเล็กมากเลยจิ้งหรีด
6 7 8ตัวที่6ตัวเล็กบ้าง
เหลือไม่ครบ ไม่กินเหรอ
หูกัดฟอเสร็จไปด้วย
จะฟอสไปอยู่
ตัวไปตัวที่7นะโอ้โหกินเก่งมากเลยอ่ะ
เอา จะขี้ไม่ได้ ขี้ขา
ตัวที่ 7
เปียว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 
โอ้กินเก่งมากเลย
ให้มองอ่ะมอง
ยังต้องจำไว้นะครับว่า Aladdin เนี่ย3 วันครั้งหนึ่ง ถ้าให้กินวันเว้นวันแล้วกินได้น้อยอย่างเงี้ย
ที่เหลือเอาไป
ก็สู้กินแบบนี้ดีกว่าไม่เป็นไร กินสัก
น่ากลัวมาก
3 วันครั้งนี้ไม่พอเดี๋ยวไปเอามาใหม่ไม่เป็นไรให้ Aladdin เขากินให้เยอะๆไปเลย ประมาณ10 ตัวได้อยู่
เฮ้ยได้เหรอ
เมื่อกี้มัน7แล้วนะนี่8
แปดแค่แปดพอ
เขาเคยกิน10 ตัวนะครับ8โอ้โหเขากินเก่งก็ดีใจอ่ะ
เฮ้ยกินเก่งมาก
โอ้โหงั้นให้กิน10 ตัวครับกินเยอะไปบางทีก็ไม่ดีเพราะช่วงนี้อากาศมันหนาวนะมันย่อยยากนะครับมันถ่ายทำไมเนี่ยไม่ถ่ายพ่อ อากาศมันหนาวย่อยยากนะครับมันการย่อยอาหารของสัตว์เลื้อยคลานของตุ๊กแกมันอยู่ที่อุณหภูมินะครับ เราอาจจะ ให้ไม่ต้องเยอะมากผมให้10 ตัวพอนะครับเพราะเขาเคยกิน10 กว่าตัวมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้มันเท่าไหร่8แล้วนะแต่ตัวที่9เอา10 ตัวแล้วพอละ
ถ่ายหน้าพ่อด้วย
ตัวที่9
หน้าพ่อตลกมากเลย
<laughs> กินเลย9 ตัว โหกินเก่งจริงผม happy มาก ต่อไปตัวที่10แล้วก็พอแล้วแล้วที่เหลือไม่พอเดี๋ยวเรา เข้าไปเอา ไปทำเดี๋ยวต้องรีบไปเอาของในตู้เย็นมา
ทำครู
ต้องมาปรุงอาหารใหม่ ตัวที่10เดี๋ยวเขาจะอิ่มยัง
อีกแล้ว
อู้ งั้นพอแล้ว10 ตัวพอแล้วเยอะไป stop ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
ว้าย
stop ก่อน stop ก่อน กินอิ่มแล้วก็เอาลงมาเดินเล่นนะครับ เพื่อช่วยส่งเสริมระบบการย่อยอาหารนะครับ นี่นะอ้ำ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆก็เลี้ยงได้นะครับเด็กๆ เพราะว่าเขา
แล้วก็จี้
ใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหมคะ
ไม่กลัว
แต่ตุ๊กแกบ้านเขากลัวนะผมก็กลัวแต่ถ้าเป็น Fat Tail เนี่ย ไม่กลัวกันเลยอ่ะ เป็นสัตว์ช่วยส่งเสริมให้เด็กมีจิตใจที่รักสัตว์นะครับเมตตากรุณา มันก็ คนละ feel กับหมาแมวนะ แต่หมาแมวนี่มันผมว่ามันจุกจิกอะค่าใช้จ่ายมันเยอะ ซื้อแมวซื้อหมามา ไหนจะค่าอาหาร
ไม่มา
ไหนจะวัคซีนเวลาเจ็บป่วยไม่สบายก็ต้อง
ค่ะ
พาไปรักษาใช้เงินใช้ทองเปลืองไอสัตว์พวกนี้เขาไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีภัยเท่าไหร่อาหารเขาก็ถูกนะสดิ้งแช่แข็ง โอ้โห ราคา100 กว่าบาทใช้ได้หลายเดือนมากอะนะครับ
จะไปเรื่อยไป
ประหยัดนะแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยมีโรคมีภัยอะไรนะ ใส่วันนี้น่าจะหนักท้องกินไป10 ตัว กินสดิ้งไป10 ตัวเดินช้ามากเลยวันนี้
เราต้องอุ้มอ่ะ
แต่เหมือนเขายังไม่ค่อยคุ้นมือผมเท่าไหร่ผมอุ้มเข้ามาเขาจะชอบดิ้นออกจากมืออะไรเงี้ยนะอาจจะต้องใช้เวลานะ
เร็วเร็วเร็ว
น้องอ้ำอุ้มยังครับเมื่อกี้
เร็วเร็ว อุ้ม
อุ้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ มอง
มองกล้องหน่อย
มองกล้อง มันคือกล้อง
เนี่ยลักษณะปากเขาจะเป็นเหมือนกับเขายิ้มยิ้มนะเนี่ยเขาเลยเรียกว่าตุ๊กแกยิ้ม
แล้วเขาก็หนี
เขาหนีไปเลยเขาอายกล้อง
เขากลัว เขาอายอ้าว
นี่คือเจ้า
เฮ้ย
Aladdin นะครับ เห็นมันทำท่าแปลกๆนะ
เดินเข้าไป
ทำเหมือนกับว่าแบบถอยหลังถอยหลังเนี่ยเขาเป็นอ๋อเขาเลียเขาใช้ลิ้นในการสำรวจนะครับธรรมชาติรอบตัวเขา
เดินเข้าไป เข้าไป เข้าไปเล
นะครับ
ย อย่าเข้าไปนี้นี่หรอ ได้
นี่เขาใช้ลิ้นในการสำรวจเหมือนกับคำทางไปเรื่อย
เห็นหน้าแล้วเห็นหน้า
ออกมาออกมาเปลี่ยนทางเดินก่อนนะครับ
มา อยากไป
เพราะว่าข้างในมันมืดบางทีมันมี เก็บไว้แม่เอามันเดี๋ยวตกมา
มันมองอะไร
อ้ำอุ้มยังอ่ะ อุ้มอีกป่ะ
อะ เร็ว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 
ไปหาพี่อ้ำก่อนเลยพี่อ้ำอุ้มหน่อยอุ้มบ่อยๆก็จะได้คุ้นมือคนนะเนี่ยอย่างผมอ่ะเนี่ยจับเขาไม่เขาชอบดิ้นเนี่ย หรือผมจับ มันต้องจับนิ่งๆเนาะบางทีผมจับผมเกรงไงเกรงเขารับรู้ได้ว่าเราแบบเกรงเขาก็ตกใจอย่างเงี้ย แต่พอเขาลงมาข้างล่างแล้วเขาไม่ค่อยอยู่นิ่งเขาชอบเดินแล้ว เดี๋ยวลองต้องไต่แขนพี่อ้ำขึ้นไปดิไต่ขึ้นไปดิไต่ขึ้นบันไดไปไต่ขึ้นบันไดไปดิ <laughs> เอาวางบนตักไหม
ไม่เอา มันอยู่
เอาวางบนตักดีป่ะ เอาป่ะ
เดี๋ยว
เอาไหมเอาอุ้มแค่นี้เหรออุ้มไปบนตัวสิ แบบนี้เขาไม่ได้อุ้มแบบนี้เขาเรียกแบมือ อุ้มเขาต้องเอามาวางบนตัก
ปุ้มแค่
แต่เขาไม่ค่อยอยู่นิ่งบนมือเท่าไหร่อ่ะ
ยา
เห็นคนอื่นเขาเอามาอุ้มเล่น บนมือ
ยา
กันผมทำยังไม่เป็นแบบนั้นเนี่ย
อย่าปีน เมียว
ไม่มีฟิลนั้นเลยนะ
อย่าปีนเมียว
ในเกาคางนี้ เกาคางเกาคาง นี่เขากินไปวันนี้ใช่ไหมครับวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เอาขนาด
อีกทีก็อาจจะเป็นวันพุธก็ได้ครับเพราะเขากินไป10ตัวเงี้ย อาจจะอังคารหรือพุธก็ได้นะครับ ให้เวลาเขาย่อยหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเก่งนะ
อย่าปีนอย่าปีน
อากาศเย็นกว่า
อย่าปีนนะ
วันที่ผ่านมาหลายวันแล้วนะแต่เขาก็ยังกินได้10 ตัวเหมือนเดิมนะ
เอ้ยมันจะไปมันจะไปมันจะไป
ถ้าเป็นแบบว่าตัวอื่นนะเขาอาจจะเบื่ออาหาร
ไป
ถ้าเป็นตัวอื่นเขาอาจจะเบื่ออุ้ยเนี่ยผมอุ้มอะไรทีไรมันชอบดิ้นทุกทีเลยอ่ะ
มันไม่คุ้นอ่ะ
มันผมเลยต้องรีบปล่อยเลยเดี๋ยวมัน จะอ้วกไหมน่ะ
เฮ้ยมันจะปีนอ่ะ แม่ไม่ให้มันปีน
ไม่อยากไปยุ่งกับมันมากนะวันนี้เพราะว่ากลัวเขาจะอ้วกนะครับให้เขาเดินเยอะๆงั้นเราไม่อุ้มมันละให้เขาเดินไป อุ้มแล้วเดี๋ยวกลัวเขาอ้วกมานี่ไม่ดีนะกิน
ว้าย
แล้วอ้วกนี่ไม่ดีเราแค่คอยๆแบบว่ากันทางเขาให้เขาเดินไปที่ถูกต้องเอาเดินไปทางนั้น เดินไปทางนั้นโอเคให้เขาเดินไปที่โล่งๆนี่เหมือนเลี้ยงเด็กนะเราก็ต้องคอยมาดูเขาตลอดเวลาไม่ให้เขาเดินหลงเดินเข้า ใต้ตู้เห็นไหมใต้ตู้ก็รกเหลือเกินเนี่ยอย่าเข้าไปนะเราก็คอยดู อย่าคลาดสายตานะครับนี่ลูบได้เวลาลูบก็ลูบจากบนจากหัวลงหางนะไม่ลูบย้อนนะครับ ลูบลงมานะครับ เขาเป็นสัตว์ที่เชื่องนะไม่ดุเลยไม่มีกัดไม่มีอะไรนะ เขาจะกัดกินเฉพาะเหยื่ออย่างเดียวและเขาก็ฉลาดนะคือเขาไม่คิดว่ามือเรานิ้วเราเป็นเหยื่อนะมันไม่เหมือน horned frog นะ horned frog อะ เข้าข้างหน้าไม่ได้ต้องเข้าแต่ข้างหลังอย่างเดียว เข้าข้างหลังแล้วก็จับ ตัวเขา ไม่งั้น
เอ้ยมันจะไปมันจะไป
ถ้าเข้าข้างหน้าโดนงับมือนะ horned frog มันไม่สนใจมันงับหมดอะ แต่ไอตัว fat tail นี่มันโอเคเนี่ยเอามือเข้าข้างหน้าได้เนี่ย เข้าข้างหน้าเนี่ยจับปากเขายังได้เนี่ยไม่กัดเลยเนี่ยดูเลยจับปากจับหัวเขาเนี่ยเขาไม่กัดเขารู้ว่ามันไม่ใช่เหยื่อเขาอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
เขาก็เลือกกินเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเลือกกิน วันก่อนใส่ red run ลงไปนะครับมีชีวิต วิ่งไปวิ่งมาในกล่องเขา
นี่
ไม่สนใจ red run วิ่งมา
ได้จับคางน้องแล้ว
ผ่านหน้าผ่านตาเขาเขาก็ไม่กินนะครับ
มาเร็ว มาเร็ว
เขากินแต่สดิ้งนะครับ
ไม่มา
แต่ถ้าฝึกก็อาจจะฝึกได้มั้ง แต่ผมก็ยังไม่ค่อยอยากฝึกเท่าไหร่เพราะว่า กลัวเขากิน red run แล้วเขาไม่กลับมากินสดิ้งแล้วเดี๋ยวมันอาจจะลำบากอะไรเงี้ย
ไปมันจะไปมันจะไปมันจะไป
ก็ให้กินสดิ้งไปแหละดีแล้วแล้วก็ผสมวิตามินหน่อยนะ ผสมวิตามินหน่อย นะครับวิตามินอ้าวเขาถอยมาเมื่อกี้อยู่นะ ผสมวิตามินกับเกลือแร่ให้หน่อยอาจจะอาทิตย์ละ
มาเร็ว มาเร็ว
สมมติอาทิตย์หนึ่งเราให้เขา2
ไม่มา
ครั้งใช่ไหม3 วันครั้งหนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็เป็น2 ครั้ง แล้วก็อาจจะ สลับครั้งนี้ ไม่ให้แคลเซียม
ยัง
อีกครั้งหนึ่งให้อะไรเงี้ยให้สลับกันไป
มาเร็ว
บางทีของพวกนี้ได้เยอะก็ไม่ดีนะ
มาเร็ว
อะไรที่มันเยอะมันจะเข้าไปใต้คือผมว่าธรรมชาติเขาอาจจะหาที่หลบมากกว่าเขาอาจจะไม่ชอบแบบว่ามาอยู่ท่ามกลาง แบบ
เร็ว
ที่โล่งๆแจ้งๆมันอันตรายเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาอาจจะกำลังหาแต่จุดประสงค์ของเราคืออยากให้เขาเดินเยอะๆเพื่อให้แข็งแรง
เร็ว เร็วเร็วเร็ว นั่น
เราจะต้องจับต้อนเขาออกมาข้างนอกนะครับ
ไป นั่น
สักวันหนึ่ง10 ถึง 15 นาทีก็พอแล้วไม่ต้องเยอะนะครับ
ไม่ปีน
เพราะว่าเยอะไปเดี๋ยวเขาจะเครียดนะเพราะว่าเขาอะ ต้องการหาที่กำบังแต่เราไม่ให้เขากำบังอะไรให้เขาเดินเอ้ยผม
เดี๋ยวมันจะไป ให้ผม
เราให้เขาเดินอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเครียดได้เนี่ยจับเขาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางบ่อยๆเขาก็จะเครียดนะมันก็ไม่ดี คือผลเสียมีอยู่แล้วแต่ว่าผลดีก็มีไงเราชั่งน้ำหนักดูนะ
ไม่มา
วันหนึ่ง24 ชั่วโมงใช่ไหมเขาอยู่ในกล่องอ่ะ 23 ชั่วโมง 45 นาทีเงี้ย
อุ้มยังไงอ่ะอุ้มนี่หรอ
อยู่แต่เราจับเขาออกมาเดิน15 นาทีต่อวันเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไร
จับ
นะครับ
นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลองจับดิ
ไม่กล้าจับ
สองมือสิสองมือ
ไม่กล้าจับ
เนี่ยเนี่ยช้อนเนี่ยเอามือเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ช้อนเนี่ยเอามือนิ้ว เอ้ย <laughs> ออกมา เนี่ย เขา
อ๋อ
เนี่ยนิ่งนิ่งนิ่งเออเนี่ยอย่างเงี้ยนิ่งแล้ว
นี่เหรอโอเค
นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งเตะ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 นี่ลงไปที่มือพี่อ้ำสิ แต่อย่าอุ้มสูงนะลูกเดี๋ยวเขาตกลงมาเขาจะอ้วกพอดี เราอุ้มไปที่ตักไหมอุ้มแค่นี้พอ
คิดพ่อแต่มัน
เดี๋ยวเอามือกลับนี่ต้องเอาอันนี้โป้งมาฝั่งนี้ นี่ไม่ใช่นิ้วโป้งฝั่งนี้ เออ นี่จับงี้ไงเนี่ยอะไรเงี้ยนิ้วโป้งนี้ งี้ไงแต่ว่าตรงนี้ต้องเบาๆหน่อยเงี้ยประคองเนี่ยเขาพิมพ์ อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ยกขึ้นมาเบาๆค่อยช้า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  ช้าช้าถ้าเร็วเขาจะดิ้นช้า ช้าช้านะคะนี่คือฝึกให้น้องอ้ำอุ้มนะคะ ช้าๆให้ค่อยๆไปวางแล้วว่าแล้วไปวางนิ่งๆตรงตักใช่ไหมคะ วางตรงเข่าหนูใช่ไหม แล้วก็วางนิ่งๆเราต้องถอยเข้าไปตรงกางเกงหน่อย นั่นแหละเฉยเฉยเฉยนั่นแหละพอละ เนี่ยเขาก็จะรับรู้ถ้าเรานิ่งๆนิ่มๆนุ่มๆนะครับเขาจะรับรู้ได้เขาจะอยู่นิ่งอยู่เฉยนะครับแต่ถ้าเราเริ่มดุกดิกดุกดิกเริ่มเกร็งเริ่มเร็วเงี้ยเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจะดิ้นเขาจะหนีลงไปเลยครับ น้องอ้ำจับนิ่งกับพ่อแกพ่อ กลายเป็นน้องอ้ำนะครับที่เป็นคนที่เกร็งแทนด้วยเดี๋ยวก็ปวดคอบ่าไหล่แล้วลูก <laughs> เลยหนูสบาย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  สบายสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็ง เดี๋ยวจะปวดคอบ่าไหล่
หนูจะลง
ลงค่อยๆลงค่อยๆลง จะลงละลงค่อยๆลงค่อยๆลง มาพ่อช่วย หลายๆมือเขาจะได้รู้สึก ค่อยๆปล่อยเขานะคะแบมือไว้เดี๋ยวเขาเดินเอง ไม่ไหมหนูอยากมือออกยัง หรืออยากทำแบบนี้ก่อนคะ
ทำแบบนี้ก่อน
โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหมครับนี่เด็กอายุเท่าไหร่อ้ำ8 ขวบ
8 ขวบ
8 ขวบก็เลี้ยงตุ๊กแกได้นี่ไงแล้วก็ลูบได้เห็นไหม
ตุ๊กแกหางอ้วน
ใช่หางเขาอ้วนแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้เป็นผู้ชายหางก็เลยไม่อ้วนเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเขากินมากๆก็ไม่แน่นะ ก็อาจจะอ้วนได้หางจะอ้วนได้แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวเมียจะอ้วนกว่าเพราะว่าเขาต้องใช้หาง ที่สะสมไขมันพลังงานไว้เต็มที่
เร็ว
ในการ นะครับตั้งครรภ์ออกไข่อย่างเงี้ยครับ ตัวผู้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวผู้ก็จะเปรียวกว่า
โอเคเจอแล้ว เฮ้ยฝุ่น
เดี๋ยวเราจะให้เขาได้อีกสัก5 นาทีพอนะเพราะว่า เราต้อง เอาเวลาไปให้จัสมินนะครับหรือว่าตัวผู้หญิงกินแล้วก็เดินเล่นบ้างนะเพราะว่าเวลามันไม่พอจะต้องแปรงฟันขึ้นบ้านนอนแล้ว
ที่มาจะ
อีก5 นาทีไปไหนอ่ะ
มาเร็ว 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 อย่าอย่า
เดินซะเร็วเลย
อย่าอย่า
เอ้ยผมเนี่ยเราก็ต้อง คอยปัดกวาดขี้ฝุ่นขี้ผงออกไปเดี๋ยว เนี่ยจุดเสี่ยงก็คือเขาอาจจะได้รับเชื้อโรคอะไรนะครับจากการสัมผัสกับพื้นอะไรพวกเนี้ย วิธีการก็คือเราก็ต้อง <coughs> ถูพื้นให้สะอาดก่อนนะ เพราะว่าเขา เติบโตมาในกล่องเลี้ยงอ่ะไม่ค่อยมีภูมิต้านทานเท่าไหร่มั้งผมเดาอ่ะ มันก็ถูกประคบประหงมอะไรเงี้ยเยอะ
ไม่กล้าอุ้มมาเดี๋ยวน้องตก
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องอุ้มเยอะนะครับเขาอิ่ม <coughs> พรุ่งนี้เราไม่ได้เกี่ยวกินข้าวเราอุ้มเยอะได้วันนี้เราอุ้มเยอะเดี๋ยวกลัวเขาจะ จุก กลัวอ้วก
อย่าไป อย่าไป
เดี๋ยวพ่อจับอย่างเงี้ยได้
อย่าไป
ล่ามจับลากไปก็ได้เข็นไป ค่อยๆเข็น ระวังทับเขานะ
เมื่อกี้ขามันดิ้นดิ้นดิ้น
ตัวแค่นี้ขาถ้าขาทับนี่เขาขี้แตกกันนะ
เลย
เขาจะเข้าไปทางในเพราะว่าข้างในมันมีมุมมืดไงเขามองเห็นมุมมืดเนี่ยเขาจะเข้าไปนะเพราะ เขา <coughs> จะเข้าไปแอบ แต่เราก็ต้องกันเขาออกมาอยู่กลางแจ้งตลอดนะครับ
อย่าไป
นี่ก็ใกล้จะสมควรแก่เวลาแล้วอีกแป๊บหนึ่งให้เขาเดินแป๊บหนึ่ง
บ๊ายบายบาย ก็อยู่นี่ไง
เดี๋ยวพ่อลงกล่องนี้ก็อยู่ในกล่องอีกยาวหลายชั่วโมง จนถึง อีกทีก็นู่นอะ ทุ่มหนึ่งของพรุ่งนี้อยู่ในกล่องอะ อีก24 ชั่วโมงอะเพราะอะไรป่ะเพราะกลางวันเขาเป็นเวลานอนเขานะครับผมไม่อยากกวนเขานะครับ เขาไม่ใช่ของเล่นนะครับเขาเป็นสิ่งมีชีวิต <coughs> เราเลี้ยงเขาแล้วก็ ต้องดีกับเขานะครับ กลางวันเนี่ยเขาจะนอนนะเพราะก็จะหากินกลางคืนในกลางคืนเห็นไหมทุ่มสองทุ่มเนี่ยเขาจะเริ่มตื่นเริ่มออกหากินเริ่มมาเลยแล้ว กลางวันเขาจะนอนแล้วเขาจะไม่อยากถูกแสง โท <coughs> ษทีครับ ไม่อยากจะถูกแสงถูกอะไรเงี้ย กลางวันก็จะไปกวนเขา เขาไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ว่าอยากเล่นเมื่อไหร่ก็เอามาเล่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แล้วเขาไม่ใช่ของเล่นแต่แบบเวลาแบบมีแขกมาที่บ้านวิเอามาโชว์มาอวดเอามาให้เด็กคนอื่นมาเล่นอะไรเงี้ยมัน เขาไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
พี่มด โอเค
เราต้อง วางสถานะเขาให้เป็น เพื่อนเป็นลูกเป็นหลานเรานะฮะ ไปปล่อยไป
เฮ้ยขามันดิ้นน่ะ
ไปถึงแก่เวลาแล้วเดี๋ยวเราเอาเขาเข้าบ้านดีกว่าเอาอ้ำถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวพ่อจะเอาเขาเข้าบ้านแหละ แล้วเดี๋ยวเราเอาจัสมินมา
โอเค
จัสมินไปเจ้า Aladdin เข้าบ้านกัน บ้านเขาสีสวยงามนะบ้านเลโก้ เขาเรียกหาดเลโก้นี่เราจับเขาเบาๆเนี่ยผมจับเขาแบบนี้เขาเฮ้ยนี่แหละพอผมกำลังจะแบบว่า พอผมกำลังจะยกขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะ ผมต้องเอาตัวเขาช่วยนะเอาตัวช่วยกัน นี่แล้วผมแบบจังหวะที่ผมยกขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะแบบว่า ดิ้นแหละ
เอ้า พ่อระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระดาษให้เขาดีกว่า ลืมไปเลย
พ่อ
จ้ะ
ไม่ตรงไหนเดียว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระดาษก่อน ลืมอ่ะงั้นผมต้องเอาลงเขาลงพื้นก่อนแล้วกันนะ ลืมเปลี่ยนกระดาษเลย อ่ะลงก่อนนะแป๊บนึง
ลงเลยลงเลย
ไม่น่าจับเลย
ลงจ้ะ
จับแล้วต้องเปลี่ยนอีก เปลี่ยนน้ำด้วยนะครับต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะต้องล้างน้ำทุกวันนะครับ ต้องคอยดูเขาไว้นะฮะ คอยกันไว้นะ
แม่ยา ยา ยายา มันชอบไปที่มือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อขอ
มันจะไปอ่ะมันไม่ยอม
หนูดันไม่ได้ฮะ
หนูดันได้ หนูอุ้มมันได้
เนี่ยแป๊บนึง ดันเดี๋ยวพ่อขอปูกระดาษก่อน
ทำไมครับ ไม่ฝุ่น
อ้ามาเลยอ่ะ มา เดี๋ยวพ่ออุ้ม มา โอเคจัดบ้านเรียบร้อยแล้วเราขึ้นเข้าบ้านกัน เดี๋ยวต้องให้เขาจะเป็นตอนกัน นี่ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในบ้านนะครับเพราะเขาชอบแบบว่าอะไร พรางตัว เนี่ย วันนี้ผมเปลี่ยน รองพื้นใหม่นะครับเป็น กระดาษทิชชู่นะครับเพิ่งไปซื้อมาจากท็อปนะครับก็เลย เมื่อก่อนใช้กระดาษแบบ A4 บ้างอะไรบ้างนี่เขาจะเข้าบ้านไหมแม่เขาชอบแบบว่า อยู่แบบเงียบๆในถ้ำนะครับเดี๋ยวผมไปล้างแก้วน้ำก่อน
อีปี
น้ำร้อนเลย น้ำร้อนเลย นี่ก็ได้ โอเค
ไปเลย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 
นะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำผมก็ใช้น้ำต้มสุกนะครับ น้ำต้มสุกอารมณ์เดียวกันกับอย่าชนดิลูก น้ำต้มสุกเหมือนที่ให้ลูกกินนะครับนี่ก็ให้เขารักเขาเหมือนลูกนะโอเคช่อง Akaram 15ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ